สวัสดีครับสำหรับเย็นที่สดชื่นสดชื่นอีกหนึ่งวันนะครับ ในบรรยากาศที่เชียงใหม่ของเราก็ยังมีความเย็นอยู่นะครับ วันนี้จะพา เพื่อนๆนะครับมาแวะ ชิม ฝรั่งเศสนะครับ ตัวนี้โดยส่วนตัวเนี่ยชื่นชอบมากเมื่อกี้ลองเทลงไปก่อนนิดนึงนะฮะ ตัวนี้นะครับ Winery Château Montagurion นะครับ ส่วนตัวเนี่ยชื่นชอบมากนะครับสำหรับวินเทจที่ 2015 นะครับ ติดใจมากนะครับทำให้เป็นไวน์ฝรั่งเศสตัวแรกที่ทำให้ ส่วนตัวนั้นเนี่ยชื่นชอบนะฮะ แล้วตัวนี้เป็นฉลากใหม่นะครับ 2016 นี่นะครับ เมื่อกี้ชิมไปนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวจะ มาชิมใน แก้วที่ 2 ดูหลังจากที่เปิดทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 16-17 นะดูทรง 3 สายพันธุ์ขององุ่นนะครับ ก็คือ แมโล คาเบเนฟรองแล้วก็คาเบเนซูวิยองนะครับ ตามสัดส่วนที่มี เมโลมากกว่านะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า บ่มในอะไรนะ aging ใน French Oak 12 เดือน โอ้นะปีหนึ่งอยู่ใน ถังไม้นี่เนาะโอเคอ่ะ ไปกันเลยนะครับ สีเนี่ยก็เป็น ม่วงกลางๆนะครับ ม่วงกลางๆแล้วก็ ให้ความใส นะฮะขาของไวน์ลงค่อนข้างจะเร็วนิดนึงนะครับ สีสวยมากขอบอก นะครับ กลิ่นที่ได้เนี่ย หอมมากนะครับ มี black fruit มี พลัมครบเลยนะฮะ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวจะลองดู รสชาติอย่างนี้นี่เอง โอ้โห บอกได้เลยนะครับว่า พอกินเข้าไปแล้วเนี่ย เสียงมันก็จะกลายเป็นเสียงที่นุ่มตามเนื้อองุ่นไปในทันทีเลยนะฮะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลาย โอ้โห ตัวนี้ สดจริงๆครับ ไม่แพ้ 2015 เหมาะแต่กินกระจินนี่ป๊าดเถอะ ชัวร์